สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ไปครับ
นี่ฮะอิคคิวซังตอนนี้อิคคิวซังอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่นุชจีแดงครับ
ฮิโนกิแลนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้อิคคิวซังบอกว่าต่อจากฮิโนกิแลนด์เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมสถานีชาร์จรถไฟฟ้า อี วี นะครับ นั่นก็คือสถานีชาร์จรถไฟฟ้าที่ร้านกุสุมาคาเฟ่นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับฮิโนกิแลนด์นะฮะ
โอ้
โอ้เร็วๆย้อย นี่ได้เพิ่มพลังงานให้ละ นี่ฮะประมาณนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปที่กุสุมาคาเฟ่เลยนะคิวซังเนาะไปครับตามไปครับ
ไปครับ
โอเคครับท่านผู้ชม เราก็กำลังออกจากฮิโนกิแลนด์นะครับ เพื่อจะไปที่ไหนนะคิวซัง
อืมที่
กุสุมาคาเฟ่
อยู่ตรงที่ชาร์จที่
ใช่ครับ ห่างไปประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะท่านผู้ชม
ตามโซคุณกา
มาตรงไปครับ
เรากินได้อันเย็นโซเขียนย่อมใช่
นี่อิคคิวซังบอกนี่ฮะกำลังจะผ่านฮิโนกิแลนด์นะครับแล้วก็ตรงไปกุสุมาคาเฟ่นะฮะโน่นอยู่ทางโน้นนั่นเองนะฮะเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มนะเขาบอกว่ามีหลายรสชาติหลายเมนูให้เราได้เลือกชิมรับทานกันนะครับขับตรงไปครับว่าไกลขนาดไหน ถ้าอยากจะชาร์จแบตแล้วก็มาเดินเที่ยวเอ่ออะไรนะฮิโนกิแลนด์ก็สามารถมาเที่ยวได้ใกล้ๆเลยนะครับนี่ฮะอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองถึงแล้วนี่ฮะกุสุมาคาเฟ่นะครับเขาบอกว่ามียำปูม้ารสเด็ดด้วยนะนี่โอเคถึงเรียบร้อยเราเห็นรถจอดชาร์จหลายคันเลยท่านผู้ชมอ่ะขออนุญาตจอดแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณร้านกุสุมาคาเฟ่นะครับซึ่งร้านที่นี่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีสถานีชาร์จรถไฟฟ้า อี วี นะครับสังเกตป้ายป้ายจะติดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเรามาเจอกับเจ้าของร้านกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชาวลิตศรีเนตรกุลนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเอสายน้ำผึ้งนะครับ
อ่า ครับผม โอ้โห
เป็นเจ้าของร้านกุสุมาคาเฟ่แล้วก็รวมถึงสถานีชาร์จรถไฟฟ้านะครับ
ครับ
แห่งแรกนะครับของอำเภอชัยปราการอำเภอฝางอำเภอแม่อาย
รวมถึงเชียงดาวด้วย
นะครับ รวมทั้งเชียงดาวด้วยใช่
<laughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับ
นะครับ รวมรวมถึงว่าตอนนี้นะครับเราจะมีในส่วนของ เอ ซี อยู่สองหัวนะครับชาร์จเร็ว
อ๋อ ซ้ายขวานี่นะครับ
ซ้ายขวาครับ
ชาร์จได้กี่กิโลวัตต์ครับ
เอ่อ ยี่สิบสอง เค
ยี่สิบสองกิโลวัตต์
อ่า ยี่สิบสองกิโลวัตต์ครับ
โอ้เยอะกว่าบนอ่างขางอ่างขางได้แค่เจ็ดกิโลวัตต์
ครับ
อันนี้ได้เยอะกว่าสุดยอดเลย
ครับ ยี่สิบสองเค
นี่ฮะ
ครับ
ยี่สิบสอง เค เลยใช่ไหมครับสุดยอด
ครับ ครับผม
นี่ฮะแค่หนึ่งชั่วโมงก็สามารถได้ไฟ อ่ายี่ยี่สิบหน่วยได้
ครับ
นะครับอิคคิวซังอย่าไปจับรถเพราะรถคันนี้ชาร์จอยู่
ของเราเนี่ยลูกค้าสามารถมาชาร์จได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราไม่ได้ปิดเลย
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเป็นห่วงคือผมที่เราทำสถานีชาร์จรถไฟฟ้าตัวโดยส่วนตัวเราใช้รถไฟฟ้าอยู่ด้วย
ก็คือ อ๋อคันนี้เลยใช่ไหมครับ
นะครับเราใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราในพื้นที่ถ้าเกิดการมีการเดินทางรถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยไม่มีสถานีชาร์จเพราะนั้นเลยเป็นห่วงเลยต้องเปิด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะนั้นลูกค้าสามารถที่จะมาชาร์จเองได้
ครับ
อันดับแรกก็โหลดแอปของวันชาร์จนะครับแล้วก็ใช่แล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ
อ๋อแอปตัวนี้
แอปวันชาร์จนะครับเติมเงินเข้าไปนะครับแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะชาร์จเองได้เลยนะครับเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
อ๋อ ก็ก็คือโหลดแอปข้างบนนี้เสร็จก็สแกนตัวนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มชาร์จได้เลย
ครับ
โอ้ คล้ายๆกับสถานีรถไฟฟ้าที่ตามปั๊มน้ำมันเลย เหมือนเดะเลย
ใช่
เพราะว่าที่ปั๊มน้ำมันก็ต้องมีแอป
เหมือนเหมือนกันเลย
พอมีแอปเสร็จก็เติมเงินเข้าแอป เติมเงินเข้าแอปเสร็จแล้วก็สแกนแล้วก็ชาร์จได้เลย
ครับเราเก็บเป็นหน่วยครับใช้เท่าไหร่คิดเท่านั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช้ไปกี่หน่วยก็ก็คูณด้วย เก้าจุดห้า บาท
ครับ ก็คือจะตัดผ่านแอปไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
อ่ะเหมาะมาก แล้วถ้าอ่าถ้าเราใช้สมมติว่าเราเติม เรายังไม่เติม แต่ว่าชาร์จก่อน แล้วก็ค่อยเติมอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าต้องเติมก่อน
ไม่ได้ครับต้องเติมเงินก่อน
อ๋อนะฮะต้องต้องเติมก่อนนะครับ
ต้องเติมเงินก่อน
ถึงจะได้นะท่านผู้ชม
ครับต้องต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับแล้วถึงจะใช้ได้ครับ
ครับ อ๋อก็จะตัดผ่าน
ครับ
อ่าแอปไปเลย
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นสถานีที่อยู่ระหว่าง เขาเรียกว่าทางจากเชียงใหม่วิ่งเส้นเส้นเชียงรายเลยนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ก็คือจะประมาณว่าจะเป็นกลางๆเลยถ้ามาจะวิ่งยาวไปเชียงรายเนี่ย จุดเนี้ยจะเป็นจุดครึ่งกลางเลยที่จะ
ใช่ครับ
สามารถ ชาร์จขึ้นดอยอ่างขางก็ได้
ไม่ไม่ว่าจะมาจะมาธุระจะมาเที่ยวดอย Angkhang จะมาธุระอำเภอไชยปราการ อำเภอฝางอำเภอแม่อายสามารถมาใช้ที่นี่ได้เลยครับ
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
รวมถึงนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะก็จะมีผูกปลั๊ก
ครับ ฮะ
หรือลูกค้าบางคนถ้ามาอยากจะใช้ของผูกปลั๊กของทางไฟฟ้าเราก็มีบริการสี่
อ๋อ
สี่ตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ
นะครับ
นี่ครับเป็น power plug เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเติมเงินผ่านทางไฟฟ้าเหมือนกันนะครับคิดเป็นหน่วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
เป็นภูปลั๊กของไฟฟ้า
power plug ก็คือเสียบผ่านแอปเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันแล้วก็ลูกค้าเอาปลั๊กของตัวเองมาเสียบ
อ๋อ อ๋อ
อย่างมอเตอร์ไซค์ล่าสุดที่มาจากจังหวัด มาเพื่อที่จะรีวิวไปที่นราธิวาส
โอ
ก็มาแวะใช้ที่เรา
้
ก็มาชาร์จที่เรา เพราะฉะนั้นเรารองรับไว้สองระบบ
สุดยอด
นะครับทั้งในส่วนของปูปลั๊ก
ครับ แล้วก็
ของ พีเอ ของไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ชาร์จเร็วตัวเอ
โอ้โห
ซี นะครับ
ดีมากๆเลยครับ
ครับ
นี่ครับเป็นสถานีที่อยากจะบอกว่า เหมาะมากๆนะครับ ถ้ามาเที่ยวดอยอ่างขาง แล้วก็อยากจะไปต่อเชียงรายเนาะ มาแวะชาร์จจุดนี้ก่อน แล้วก็เดินทางต่อได้
ในระหว่างที่ลูกค้าชาร์จรถก็สามารถไปรับประทานอาหารที่ร้านได้ เรามีอาหารไทยจีนยุโรปนะครับรวมถึงเรามีส้มตำและยำ
อ๋อ โอ้พร้อมเลย
ของ ปูม้าเจ็ดยอด
อ๋อ
นะครับ
สุดยอดเลยครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถที่จะมามาใช้ใช้บริการของเราได้
อ๋อ
นะครับ ยินดีนะครับ ไม่ว่าจะมาค่ำคืนเวลาไหน
ก็คือ
มาทำรายการด้วยตัวเองได้เลย มาชาร์จด้วยตัวเองได้เลย เพราะว่าเราเปิด
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วร้านอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมครับ
ร้านอาหารเราเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครับ
อ๋อ ถึง สองทุ่มนะครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเปิดทุกวัน
ครับเปิดทุกวันครับ
โอ้ ดีมากเลยครับ แล้วก็ อ่า นอกจากจะชาร์จรถแล้ว ก็สามารถชาร์จคนในร้านอาหารได้เลย
ใช่ครับใช่
โอ้โฮ เหมาะมากเลยครับ
แล้วก็ที่นี่จะเป็นจุดพักรถจะเป็นสถานอ่าเรียกว่าเป็นสถานีอ่าจุดพักรถนะครับ
ครับ
แล้วก็บริการนักท่องเที่ยว
อืมครับ
นะครับเราจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ
ในอำเภอไชยปราการ
ครับ
ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอไชยปราการนี่เรามีเยอะมากนะครับผมขออนุญาตไล่แล้วกันนะครับ
อาใช่ๆได้ ได้ครับ
ถ้าเรามาจากดอยหัวโท
ครับ
พระเจ้าตนหลวงนะครับ
อืม ครับ
ผ่านมาหน่อยนะครับ เราจะเจอหมู่บ้านขวามือหมู่บ้านลาหูปางมะขามป้อม
อา
ถ้าจากปางมะขามป้อมมาปุ๊บเราจะเจอแขวงการทางอยู่ทางขวามือซ้ายมือตรงนั้นจะมีสระมรกตป่าพันปี น้ำจะสีเขียวเหมือนทางภาคใต้เลย
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
ใช่ครับสระมรกตนะครับ ถัดมาก็เราสามารถมาเที่ยวโกหลักนะครับ
อาครับอินทผลัม
แวะมาทานข้าวกุสุมาเที่ยวฮิโนกิ
ครับ
ผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองซีกคือซีกตะวันออกและตะวันตก ถ้าตะวันออกเราก็จะมีดอยเวียงผา
อืม ครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับ
นู่นนะครับ ด้านหลังลูกนู้นเลยนะครับ ลูกสูงๆนู่นเลยนะครับดอยเวียงผานะครับเป็นป่าที่บริสุทธิ์อยู่
โอ้นะครับดอยเวียงผาอยู่นู่นนะครับ
ผมเพิ่งจะพาท่านนายอำเภอขึ้นไปสำรวจแล้วเรากำลังจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวกำลังจะปรับปรุงเรื่องเส้นทาง ให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าขึ้นไปท่องเที่ยวได้
อ๋อ
รวมถึงนะครับ
ครับ
ทางด้านล่างจากตรงนี้ไป หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ จะเป็นแยกหมู่บ้านห้วยทรายขาว เราสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปเที่ยวกาดเมืองผีได้ ลักษณะ
อ๋อ
จะคล้ายๆกับผาช่อ
คล้ายๆผาช่อที่เชียงใหม่
นะครับ ใช่คล้ายๆผาผาช่อที่ที่ที่เชียงใหม่
อ๋อ
นะครับแล้วของเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างและสูงกว่าที่อ่าที่แพร่ลักษณะเหมือนกันเลย
อ๋อ
นะครับ ที่แพร่ก็จะเป็นแพะเมืองผี
ครับ
นะครับ แต่ของเราเนี่ยเรียกว่ากาดเมืองผี เรื่องราวต่างๆรายละเอียดมันมีแต่เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ
ยาว <chuckles> เดี๋ยวต้องหาเวลามา
แล้วก็ขออนุญาตอันนี้คือฝั่งฝั่งฝั่งตะวันออกรวมถึงเรายังมีเขื่อนแม่ทะลบ
อา
นะครับ
ครับ
เขื่อนแม่ทะลบก็กำลังจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเร็ววันนี้
อืม
นะครับทีนี้เรามาทางฝั่งตะวันตก
ครับ
ก็เราก็จะมีวัดถ้ำตับเตา
ครับ ถ้ำตับเตา
ซึ่งวัดถ้ำตับเตาเนี่ยอยู่ในคำขวัญของอำเภอไชยปราการเลย
อ๋อ
นะครับ รวมถึงบ้านใหม่หนองบัวนะครับ รวมถึงเรายังมีวัดพระเจ้าพรหมมหาราชหรือวัดป่าไม้แดง
อาวัดนี้เคยไปครับ
เป็นสถานที่จะไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมนะครับ รวมถึงของเก่า รวมถึงนกกรงหัวจุกที่เลี้ยงธรรมชาติเป็นหมื่นๆตัวนะครับ หลวงพ่อเลี้ยงเอาไว้ธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
ถ้าภาคภาคใต้นี่ต้องใส่กรงแต่ของที่วัดป่าไม้แดงนี่ไม่ต้องใส่กรงเลย
อยู่ธรรมชาติของเขาเลย
ดูธรรมชาติเขาเลยรวมถึงนะครับ
โอ้
เรามีเส้นเส้นทางขึ้นลงอ่างขางที่ปลอดภัยที่สุดที่องศาไม่ชัน
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตเล่าว่าเส้นทางที่ขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยมีทั้งหมดสี่เส้นทางนะครับ มีขึ้นทางเส้นอรุโณทัย มีทางขึ้นทางอำเภอไชยปราการ มีขึ้นทางวัดหาเจ้าสำราญทางอำเภอฝาง
ใช่ครับ
รวมถึงเรามีขึ้นทางม่อนปิ่นอำเภอฝาง
อาใช่
ในสี่เส้นทางนี้เส้นทางของอำเภอไชยปราการ องศาเขาจะชันน้อยที่สุด
อาใช่ๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นลงก็ปลอดภัยลงก็ปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาจากอ่างขางถ้าเจ้าหน้าที่จะมักจะแนะนำว่าให้ลงทางชัยปราการ
อืม
ตอนขึ้นอาจจะขึ้นทางฝางได้นะครับแต่ว่าตอนลงเนี่ยแนะนำลงทาง
แนะนำลงเส้นนั้นดีกว่า ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่ารวมถึงตลอดเส้นทางนะครับตั้งแต่เราขึ้นไปบ้านใหม่หนองบัวเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านใหม่หนองบัววัดน้ำคนจีนยูนาน มีอาหารจีนยูนานนะครับรวมถึง มีน้ำพุร้อนของบ้านใหม่หนองบัว
อา
ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาเร็วๆนี้
ครับ
ให้เป็นน้ำพุร้อนชัยปราการ
อ๋อ
นะครับขึ้นไปหน่อยเลยบ้านใหม่หนองบัวไปก็จะเป็นม่อนแสงดาว ตรงนั้นก็จะสามารถมองวิวของอำเภอชัยปราการ ได้สวยงามในยามค่ำคืนนะครับจะเห็นแสงไฟต่างๆนะครับขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นจุด กางเต็นท์แห่งใหม่ของอำเภอชัยปราการนั่นคือจุดชมวิวดาวล้านดวง
อ๋อ
เมื่อกี้แค่แสนดวงแต่อันนี้ล้านดวงอันนี้สวยกว่าจุด
ใช่ครับ อ๋อ
ม่อนแสงดาว
อันนี้คือจุดใหม่เลยใช่ไหมครับ?
จุดใหม่เลยแล้วก็มีทั้ง
อ๋อต้องตามไปรีวิวแล้วครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะบอกว่า <coughs> ที่จุดชมวิวดาวล้านดวงจุดนี้นะครับสามารถมากางเต็นท์ได้ห้องน้ำมีบริการ
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีทะเลหมอกตอนเช้าเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันถัดไปก็เป็นบ้านหมู่บ้านสินชัย
ครับ
นะครับพอไปถึงสามแยก หมู่บ้านสินชัยก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะลงอนุไทยเลี้ยวขวาจะขึ้นไปทางดอยอ่างขางเราก็เลี้ยวขวาไปดอยอ่างขางก็จะผ่านหมู่บ้านสันติวนา
ใช่ครับใช่
นะครับก็จะมีพี่พันธ์ นิรนามฐานนิรนามผ่าน ถ้ำงอบนะครับซึ่งถ้ำงอบนี่จะเป็นกองบัญชาการทหารจีนยูนาน กองพลเก้าสิบสามไปสามารถไปศึกษาประวัติต่างๆได้
โอ้โฮ
ถัดไปนะครับก็จะผ่านผาแดงนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมีถ้ำตั้งสี่ถ้ำนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรากำลังจะเปิดใหม่ถัดไปก็จะเป็นจุดชมทะเลหมอกสุยถัง
ใช่ครับ ชุดฮิตแล้ว
หรือเรียกว่าลำธารแห่งสายหมอก
อ้อ
ที่เรียกว่าลำธารแห่งสายหมอกเพราะว่า ทะเลหมอกนี่มีเกือบทุกวันเนื่องจากด้านล่างเป็นลำธารน้ำไหล
ครับ
เลยทำให้สถานที่ตรงสุยถังนะครับ เลยมีทะเลหมอกเกิดจากทุกวันนอกจากวันไหนที่มีลมแรงวันนั้นจะไม่มีทะเลหมอก
อือ ใช่ครับ
นะครับถัดถัดจากถัดจากสุยถังนะครับก็สามารถที่ไปบ้านหลวงดอยอ่างขาง แล้วก็จะไปม่อนสนนะครับรวมถึงขึ้นไปดอยอ่างขางนะครับไปโครงการหลวง
ได้เลย ใช่
เพราะนั้นถ้าขึ้นลงอ่างขางเนี่ยอย่างปลอดภัยผมขออนุญาตแนะนำนะครับว่าขึ้นทางอำเภอชัยปราการหรือลงหรือขึ้นอาจจะขึ้นทางฝางแล้วเวลาลงขอให้ลงทางอำเภอชัยปราการจะค่อนข้างปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีรถเก๋งขับเคลื่อนสองล้อก็ดีขอแนะนำเส้นทางอำเภอชัยปราการครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ปลอดภัย ความชันน้อยสุดทั้ง
ครับองศาความชันน้อยสุดใช่ครับ
ทุกเส้นแล้วใช่ครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่คือร้านกุสุมาคาเฟ่ที่อยากจะบอกว่าครบเครือ เอ๊ย ครบครันเรื่องรถ อี วี เพราะว่าเจ้าของร้านใช้รถอีวีด้วย
นี่ครับรถอีวีกำลังมาใช้บริการแล้วครับ
นี่ครับ คันนี้กำลังมาเลย คันนี้ เนต้า
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ
อันนี้อันนี้ที่ชาร์จแบต
ใช่ นี่ไหน
ครับ
นี่ เนต้ามาจาก โอ้โฮ ป้ายมาจากนครราชสีมา หรือว่าอะไรเอ่ย ป้ายแวบ ๆ หรือว่าเขามี power plug มาเอง
อันนู้นครับ อันนู้นเลยครับ
<chuckles>
อี ซี ตรงนู้นครับอันนี้จะเป็นภูมิปักครับ
นี่ครับเป็น power plug ครับ ต้องถอยครับ ต้องถอย
ถ้าอันนู้นจะชาร์จเร็วหน่อยครับเชิญครับเรียนเชิญเลยครับ
นี่ ไอคิวหลบก่อนลูก รถถอยลูก นี่ฮะ รถไฟฟ้า อี วี คัน นี้ก็น่าจะวิ่งมาจากอ่างขางแน่ๆเลย <laughs> นครราชสีมา
เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ดูว่ามาจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสัมภาษณ์นะครับ อ่านี่ฮะเสียบเรียบร้อยดึงปลั๊ก
อ่าโอเค
อี คิว เป็นคนเปิดฝา
อ๋อเปิดเปิดแล้วลูกเปิดแล้วเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วครับรออย่างเดียวครับอีคิวซัง
เปิดแล้วครับลองลองชาร์จได้เลยฮะ
นี่ท่านผู้ชม เราก็ดูอันนี้คือ
ครับ
อ่า เนต้านะครับที่เข้ามาชาร์จพอดีเป๊ะเลยดูฮะบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศการชาร์จครั้งแรกของพี่เขาเลยครับนี่มาจากโคราชเลยใช่ไหมครับ สุดยอดเลยครับ มาใช้บริการถึงฝางเลยนี่
เอาอย่างนี้สิ
อ๋อกำลังเนี่ยครับเครื่องมันติดว่าชาร์จแล้วครับนี่เดี๋ยวก็รอแค่สแกนอย่างเดียว อ่ารอสักครู่นะครับอ่าเห็นไหมติดแล้วก็เดี๋ยวรอชาร์จอะไรมันก็จะ standby ขึ้นมาอย่างนี้นี่ เห็นไหม
อืม
ใช่เราก็รอแป๊บหนึ่ง ให้ระบบ
อ๋อเดี๋ยวผมบิดอันนี้ก่อนฮะ
ระบบทำงาน
เดี๋ยวผมตั้งใหม่แล้วเดี๋ยวโหลดใหม่ครับแก้ไขตรงนี้ครับ
แป๊บหนึ่ง
นี่ถ้าลูกค้ามานะครับเราขึ้นคำว่า fail นะครับ ให้ลูกค้ามาหมุนทางด้านขวามือตรงนี้ครับมีปุ่มแดงๆอยู่นะครับให้หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ
เหมือนกับว่า reset ของมันใช่ไหมฮะ
อ่าแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับสามารถใช้ได้เลยครับ
อ๋อนี่ฮะก็คือการ reset ระบบชาร์จนั่นเองแล้วก็สแกนแล้วก็ทำงานทำการชาร์จได้เลย นี่แค่นี้เองท่านผู้ชม อ่าเรียบร้อยสแกนแล้ว ก็เริ่ม ทำการ ชาร์จนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้ให้เรียกเครื่องทำงาน
สแกนตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้ก็ได้ครับเอาชาร์จเครื่องนี้
อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ทำการชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดู
นี่ ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังชาร์จนะครับ
กำลังชาร์จเลยนี่เข้าสู่เนต้าของเราคันนี้ออกนานหรือยังครับเนต้า
เพิ่งได้รับรถช่วงปลายปีนี้ครับ
อ๋อปลายปีตอนนี้ หลาย สามสิบเลยใช่ไหมฮะอ๋อสุดยอด
ยังไงมีโอกาสผ่านมาทางเส้นนี้นะครับเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เข้ามา ชาร์จเองได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีสถานีชาร์จครับผมยินดีครับ
อ่ะ <laughs> สุดยอดเลยครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยว เราจะเก็บบรรยากาศประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะขอบคุณพี่
พี่เอเอสายน้ำผึ้งครับ
พี่เอมากๆเลยนะครับสายน้ำผึ้งบอกว่าใครอยากได้ส้มสายน้ำผึ้งของพี่เอก็สามารถติดต่อผ่านมีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไหมครับ
ครับ มีเฟซครับชื่อสวนส้มชอธรรมรักษา
อ๋อชอ
เอสายน้ำผึ้งนะครับสวนผมอยู่ที่ท่าตอนนะครับอยู่ระหว่างบ้านห้วยน้ำเย็นและบ้านหาดชมพูอยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
สวนส้มเราจะอยู่ตรงข้ามกับสวนส้มธนาธร
อ๋อ
คนละฟากถนน
คนละฟากถนนท่านเอง
จะติดแม่น้ำกก
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นสามารถที่จะไปเที่ยวที่สวนสามารถที่จะไปถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็ไปซื้อส้มหน้าสวนได้เลยนะครับ
โอ้สุดยอดครับใครอยากได้ส้มก็มาที่นี่ได้หรือว่าจะส่งออนไลน์ก็ได้นะครับมีส่งออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ก็ได้ครับก็สั่งทางเพจได้เลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะครับที่
ยินดีครับ ครับผมยินดีนะครับและขอบคุณที่มารีวิวเรานะครับ
ให้ความรู้ อ๋อยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับการจะมาหลายครั้งแล้วแต่เวลามันไม่ให้ฮะ
ครับผม
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะครับ
เช่นกันครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ก็คือจุดเช็คอินของเรานะครับ นี่ถ้ามาเที่ยวกุสุมาคาเฟ่ก็อย่าลืมมาแวะจุดเช็คอินจุดนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอมากๆที่เราให้เรามารีวิวสถานีชาร์จที่นี่นะครับ ก็ใครมีรถไฟฟ้านะครับ รถ อี วี ก็สามารถมาใช้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นจนค่ำคืน แล้วก็ร้านอาหารก็เปิดถึงสองทุ่มเนาะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะอย่าลืมเลยนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สั่งด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังด้วยเนาะเพื่อเป็นการเก็บบรรยากาศ
อันนี้เป็นแฟนเพจ อี คิวซัง
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เป็นแฟนเพจเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่บรรยากาศร้านครับ